อ่า สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือผมต้องขอโทษด้วยที่บางทีติดภารกิจก่อนอื่นเนี่ย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ อืม วันนี้จะมาขอพูดด้วยเรื่อง สำลีบุหรี่ไฟฟ้า มือใหม่ อ่า หลังจากเราเล่น pod เล่นจำพวก pod อ่า หรือ pod แท้ๆ หรือ mod pod เราจะเริ่มขยับเข้ามาเป็น กล่องบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าสมัยเนี้ยมันคือ mod pod อ่ะ มันก็ใช้ได้ไง เราจะ เออกูจะใช้สำลีอะไรดี เดี๋ยวเดี๋ยวค่าคลิปหน้าจะขอพูดถึงเรื่องลวดนะครับ แต่ลวดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหาซื้อกันตามท้องตลาดทั่วไป แต่วันเนี้ยขอพูดถึงสำลีก่อน อืม พี่ผมเป็นมือใหม่อ่ะ คืออันนี้เอาเอาตัวที่แบบว่าไม่จำกัดงบก่อนนะ พี่ผมเป็นมือใหม่ ผมต้องการใส่ง่าย ต้องการใส่แบบ คือผมไม่อยากยุ่งยากอ่ะ เปิดมาปุ๊บแล้วใส่เลย ถ้าคิดแบบนั้นนะครับ ถ้าสนใจแบบนั้นขอแนะนำเจ้าตัวนี้ อ่า นักเวฟหลายคนรู้จักนะ สำลี ซี โอ ที เอ็น เจ้าสำลี ซี โอ ที เอ็น เนี่ย มันจะมาแบบเชือกรองเท้า คล้ายๆเชือกรองเท้า Converse อะไรเงี้ย อ่ะ เปิดให้ดู ปั๊บ อ่า มันจะมาแบบนี้ ตัวหัวเนี่ย สามารถใส่กับแกนสามได้เลย เดี๋ยวนะ อ่า สามารถใส่กับแกนสามได้ ซึ่งมันง่ายมากๆ มันง่ายยังไง อ่ะ ดู เดี๋ยวขอหยิบมาสักตัวหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ รีเบิร์ด ผมชอบ กลิ่นมันชัดดี ถ้าซึ่งถ้าใส่เจ้ากับเจ้า รีเบิร์ด หรือว่าอะตอมแกนสาม ไม่ใช่อะตอมแกนสาม ใช้ลวดแกนสามเนี่ย ผมแนะนำให้เป็น ซี โอ ที เอ็น มันง่ายมากๆ คือประมาณว่า เราเอาเนี่ย เสียบเข้าไปที่ลวด ลวดที่เราโมเสร็จแล้วนะ แล้วก็ลูดไป จริงๆเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง อันเนี้ย หนึ่ง หนึ่งแผ่นเนี้ย สามารถตัดออกมาเป็นสองคอยได้ อ่า เจ้าตัวนี้นะ อืม มันจะเป็นสองคอย ซึ่งจะง่ายมากๆเลยกับมือใหม่ คือผมไม่ต้องการยุ่งยากพี่ ผมจับใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ตัดไป อ่า แค่นี้เอง แล้วเราก็สางสางสางหน่อย แต่ว่าไม่ยากหรอก อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงตัวต่อไป ถ้าง่ายตัวนี้ราคาก็ไม่แรงมากนะ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้ ซี โอ ที เอ็น หนึ่งแพ็กเกจเนี่ย แพ็กเกจมันอะจะมาเป็น ยี่สิบ ชิ้น คือนี่ ก็เท่า ถ้าใช้คอยเดียวก็เป็น สี่สิบ ถ้าใช้คอยคู่ก็จะ ยี่สิบ อย่าง อย่างละสองข้าง ง่ายมากๆ อ่ะ ต่อไป ซี โอ ที เอ็น ไปแล้วนะ พี่ คือผมไม่ค่อยมีเงินอะ ผมจะใช้สำลีตัวไหนดี ก็ถ้าเอาแบ่งขาย ผมซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งนะ น่าจะเป็นสำลีญี่ปุ่นนี่แหละ คือมันใช้ได้ดีเลยนะ แต่บางทีอ่ะ คนอ่ะ ขี้เกียจไง อ่ะ ต้องมานั่งพันนั่งอะไรอย่างงี้ มันจะมาเป็นแผ่นแบบนี้ นี่แผ่นใหญ่ๆ น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ ทีนี้การใช้งานเนี่ยก็เหมือน มันก็จริงๆก็ต้อง ต้องค่อยๆทำนิดนึง ก็รูดแผ่นหน้า รูดแผ่นหลัง หน้าหลัง แล้วเราก็ใช้เนื้อในมัน หรือจะตัดเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัดเป็นคลี่อย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู ไอตัวผมเนี่ยอะตอมมันก็เยอะใช่ไหม ผมก็เลยจะตัดแบ่งทิ้งไว้ อย่างนี้ ซึ่งหน้าหลังมันเนี่ยลอกออก อันนี้คือยังไม่ได้ลอกนะ เราจะลอกออกงี้แล้ว อ่ะ ทำให้ดูอันหนึ่งเลย นี่ลอกแผ่นหน้าออก ป๊าบ ยอมเสียสละ ลอกแผ่นหลังออก ป๊าบ อย่างนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นผมก็จะแยกตรงกลางออกมา สมมติอย่างนี้นะ อ่ะ เสียไม่ได้ แล้วผมก็จะหุ้มไปอย่างนี้ แล้วก็ตีนี่ ตีให้มันเป็นพวง ไม่เป็นไร อันนี้ผมมือหนักไปหน่อย ตีให้มันเป็น เป็นพุ่มอย่างนี้ ซึ่ง ซึ่งจะคล้ายๆกันกับตัวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยคือคุณมาไม่ต้องเลย คุณเสียบอย่างเดียว ใช้ได้ ต่อไปก็จะประมาณนี้นะ ขอโทษที อ่ะ ต่อไป ทีนี้เนี่ยผมพี่ ผมอยากได้ของที่แม่งดีอะไร กลิ่นชัด ควันตูม กลิ่นแบบรีดมาเลย ก็จะมีราคานิดนึง ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ สำลีเคนโด Kendo Vape Cotton Gold Edition ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะซึมซับน้ำยายากอย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้ว แต่กลิ่นมันนะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ แต่ซึ่งมัน อ่ะ นี่ในที่นี้ผมขอพูดรวมไปถึงสำลีเบคอนยี่ห้อต่างๆด้วยนะ มันจะมาเป็นแบบนี้ โทษทีนะผมแกะไว้แล้ว มันจะมีห่อหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนเนี่ยแหละเบคอนนี่แหละ เราจะใส่เราก็ต้องตัดวัด ซึ่งตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ้าจะใช้เคนโดนะ เนื่องจากมันขาดกลางยากมาก แล้วดึงซึมซับ ราคามันจึงค่อนข้างสูง และบางคนก็ไม่ชอบมือใหม่ เฮ้ยพี่ทำไมผมหยดน้ำยาแล้วมัน มันไม่นี่เลยวะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่ะ เคนโด อ่ะ โมไว้กับอะตอม Dead Rabbit วี ทู Dead Rabbit อ่ะ ใส่กับแมว อันนี้ดีกว่า จะได้สีจะได้แมทแมทกันเนาะ ใช้อัลฟาเนี่ย อ่า จะได้แมทแมทกันหน่อย อ่า อ่า นี่แหละสำลีเคนโด คือการซึมซับน้ำยามันเนี่ย ผมบอกเลยนะ ชั้นยอด เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ว่าการกระจายน้ำยามันเนี่ยเป็นยังไง แต่คงไม่ได้ลองทุกตัวนะ เอาที่คนที่มีงบ แล้วต้องการสำลีคุณภาพ ดึงชัด กลิ่นชัด เนี่ย ดูผมเบิร์นนะ สิบวิยัง อืม คุณดูแล้วกัน เนี่ย มันดูดน้ำยาที่อยู่ เนี่ย ผมแกล้งไม่เติมใน ในนี้ ในลวดมันนะ ผมเติมในนี้ ในแอ่งนี้ แล้วก็นี่ อ้าว นี่คือกดไปประมาณ อ่ะ เห็นไหม กดไปเจ็ดวิอ่ะ อีกที เห็นอะไรไหมครับ น้ำยาเนี่ยมันวิ่งดูดขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งมันจะดูด แต่เข้าใจแหละ ครั้งมาแรกๆอ่ะ มันจะหยดลำบาก ก็คืออย่างเทคนิค ถ้าเป็นเทคนิคผมนะ ผมจะโมลวดเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บ เราก็จะหยอดไปตรงนี้ แล้วค่อยๆกดไฟอ่อนๆ นี่ผมยิงที่ แปดสิบ วัตต์นะ อืม อ่า โอเค กลิ่นชัด ควันตูม ซึมซับน้ำยา เอ่อ ไม่ใช่ซึมซับน้ำยา คือต้องการที่แบบว่า คือจริงๆอ่ะ อยู่ได้ สองสาม วันเลยนะ เพียงแค่กูเอาเช็ดชู่สักก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ไปใน top cap อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ครอบไป อืม ซึ่งกลิ่นเนี่ยมันชัดจนแบบ เออ ที่แรกอะติดไอ้ตัวนี้นะ สำลี C O C O T N ตัวนี้ ที่ผมบอกง่ายๆเนี่ย เนี่ย ที่ผมบอกง่ายๆเนี่ย แต่มันก็นะ มัน มันค่อนข้างราคา มัน มันก็ไล่เลี่ยกันสูง เจ้าเคนโด โอเค จบไป คืองานที่มีคุณภาพมาก มี คิว อาร์ code เช็ค มีทุกอย่างเช็ค สามารถเช็คที่เว็บไซต์เขาได้เลย kendo wafer cotton dot com นี่ก็จะเป็น Facebook เขา ก็แล้วแต่ชอบ อ่ะ ผ่านไป ต่อมา พี่ผมต้องการแบบว่าขอประหยัดหน่อย ขอแบบงบน้อยแต่ว่าสำลีเนี่ยเทียบเท่าคุณภาพเจ้าสองตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่น นี่อเมริกา อ่า ทีนี้เนี่ย นี่แหละ ที่เขาใช้ชาวบุหรี่ฟ้าใช้เวฟกันเนี่ย เจ้าตัวนี้ คือสำลีลิอิเก้าสิบสอง อ่า เขาก็จะบอกมาเลยว่าของเจแปน ไม่แต่งสีไม่เติมกลิ่น เห็นไหม จะบอกชัดเจนเลย คือเนี่ย ผมใช้ค่อนข้างโอเคเลยนะ คือมันเป็นสำลีที่เราประหยัดได้ แล้วกลิ่น กลิ่นก็มาโอเค มันก็อาจจะ drop จากเคนโดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาเป็นแผ่นอย่างนี้ คล้ายๆกับที่มากับเจ้าตัวนี้ ที่เขาแบ่งขายเนี่ย แต่เพียงแต่ว่าเขาจะมาแผ่นใหญ่ แต่ถามว่าใช้ได้ ใช้ได้เลย เหมือนกันเลยครับ ลอกแผ่นหน้า แผ่นหลัง หรือถ้าเอาด้านที่เป็นด้านหน้าก็เอาด้านหน้า กับด้านหลังออก แล้วก็ปั่นเป็นพุ่ม เหมือนคล้ายๆประมาณนี้ เหมือนกัน อ่า ก็สำหรับคนงบน้อยแล้วอยากแบบนะ นี่ผมเปลี่ยนลวดเปลี่ยนสำลีทุกวันเลยพี่ โอ้โห ใช้เคนโดก็ตาย ใช้ตัวนี้แทน สำลีลิเก้าสอง อ้าว และอันนี้ล่ะพี่ ตัวนี้ก็สำลีลิอิเหมือนกัน แต่เขาจะระบุมาว่า เก้าสิบ อันนี้เป็นลิอิเก้าสิบ เขาจะการันตีตัวนี้มาว่า ออร์แกนิก ออร์แกนิกเนี่ย คือสำลีที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งหรืออะไรเลย ไม่เหมือนกับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ผ่าน แต่ว่าเพียงแต่อาจจะไปอัดเป็นแท่งขึ้นรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคล้ายๆนะ แต่ผม ผม ผมว่ามันก็โอเคอะ แต่ แต่ตัว ตัวผมเองชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าแฟนซื้อให้ หาชิบหาย ส่วนตัวนี้จะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมว่าแผ่นหนึ่งอ่ะมันจะบางมันจะบางกว่าตัวนี้ เพราะว่าคาดว่าเขาน่าจะแค่อัดแท่งหรือฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยนะ ผมก็ไม่รู้ ขอโทษด้วย ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิกมากกว่า มากกว่าเจ้าตัวนี้ อ่า ทีนี้เนี่ยมันมันมันโอเคไหมตัวสองตัวนี้ คือตอนนี้ผมใช้กับ อ่า ตัวนี้อยู่ Rebirth อ่ะ Rebirth ขอใช้นี่แล้วกันอัลฟาเอ้ย ไม่ใช่ ขอใช้กับ เทสลา สาม อ่า ก็ ก็สำหรับคนที่อยากรู้นะ ผมจะมาหยดน้ำยาให้ดูแล้วกัน เอาเป็นนี่แล้วกัน ขอหยดหน่อยนะ Monster Bully Cheesecake เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวาน เมื่อคืนนี้เนาะ อ่า แต่ตัวเนี้ย ผมว่ามันโอเคนะ ดูการซึมซับมันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดแฟลชหน่อย อ่ะ ดูการซึมซับมัน อ่า นี่แหละ อืม เห็นไหม นี่ผมดันอยู่ที่ เดี๋ยวขอปรับขีดก่อน พอดีช่วงนี้ติดแรง เห็นไหม ผมว่านะ มันกระจายน้ำยาแบบก็โอเคอะนะ ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งอะ เห็นไหม นี่ขนาดหยดไปนิดเดียวเนี่ย ตั้งใจเพื่อให้ดูว่ามันมันก็ไม่ได้ขาดกลางยากนะ เพียงแต่ว่าคุณโมหรืออะไรเนี่ย ตรงนี้อาจจะบางหน่อย แต่ถ้าเป็นเคนโด เจ้าเคนโดเนี่ย เห็นไหม เจ้าเคนโดเนี่ยโอเคเลยอะ คือผมชอบนะส่วนตัว แต่ก็ประหยัด ก็ ก็กลิ่นมันก็ drop กันไม่เท่าไหร่หรอกครับ เห็นไหม แต่พอโดนแบบ อืม ดูการกระจายน้ำยานะ นี่ แปดสิบ วัตต์นะ กระจายดีจัง อ่า นะ แล้วทีนี้ขอ ผมขอมาสรุปอีกทีนึง ก็คือว่า ถ้าคุณ ถ้าคุณต้องการ เอ่อ ประหยัดหรือแบ่งขายอยากจะเริ่มต้นเล่นบุหรี่ฟ้าดูก่อน ก็ ก็อาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าราคามัน มันถูก แล้วก็เยอะ ปริมาณก็เยอะ ก็ส่วนถ้าคุณชอบแบบอะไรที่ง่ายๆเอ่อผมไม่ชอบยากๆพี่ผมไม่ต้องมานั่งซอยสำลีไม่ต้องมานั่งดึงนั่งจัด คือใส่แล้วตัดจบมาตัวนี้ สำลี ซี โอ ที เอ็น เชือกรองเท้าแบบนี้ พี่ผมเล่นเก่งละผมเอ่อไม่ไอ้นี่เรื่องงบสักเท่าไหร่แต่ขอไปกลิ่นมันชัดๆดีๆควันตูมๆดึงกลิ่นขึ้นมาปึ๊ก Kendo Go Kendo Vape Cotton Gold Edition นะเดี๋ยวพูดผิดหลายรอบแล้ว พี่ผมว่าช่วงเนี้ย งบผมน้อยแต่แบบอยากได้ของมีคุณภาพที่ดีที่เอ่อมาจากร้านค้าญี่ปุ่นแน่ๆนอนๆผมขอแนะนำสองตัวนี้ครับ อ่า ลิอีเก้าสองที่ชาวเวฟก็รู้จักกันดี ก็ใช้ได้ แต่แต่ถ้ากลิ่น ถ้าผมบอกไปอย่างเงี้ยมันมันก็พูดยากอะ เอางี้ดีกว่าไปลองลองดู ผมผมบางคนเขาก็บอกว่าโอเคบางคนก็บอกว่า พี่กินมัน drop จังเลยอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วแต่เลือกนะ แต่ถ้าเป็นตัวผมถ้าผมใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้แหละสองตัวนี้แหละ ขอเก็บก่อน จะได้ดูสวยๆหน่อย เอาง่ายๆอ่ะถ้าเกิดประหยัดกินดีควันก็ชัด ระดับหนึ่งไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ผมดูดอยู่แล้วพี่ ก็ให้ขอให้ไปเล่นสองตัวนี้ หรือตัวนี้ราคามันถูกครับ ส่วนถ้าชอบความสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งจัดนั่งอะไรขอโทษนะที่บางทีพูดกวนๆคืออยากอยากให้ลองให้รู้เข้าใจกันทุกคน นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเรื่องสำลีเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกคำติชมนะครับ ไปละครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย